สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเหมียวที่โตออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เหมียวมีโอกาสดีๆ สัมภาษณ์น้องที่มาซื้อรถกับทางโตออโต้คาร์ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเหมียวจะให้น้องผู้หญิงแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมนะคะ ก็คือหนูมาจากเชียงใหม่เลยมาซื้อรถที่นี่เลย
อันนี้มาจากเชียงใหม่มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
<laughs> มาออกมาตั้งแต่3 ทุ่มเลยค่ะพี่ใช่
3 ทุ่มแล้วมาถึงนี่กี่โมงคะ
ประมาณ7:30ค่ะพี่
แล้วก็วันนี้ก็ได้รับรถไปเลย
ใช่
ไวไหมคะที่นี่
ไว ไวก็
ไฟแนนซ์ที่นี่ไวไหม
ไวค่ะ ถามว่าบริการดีไหมก็คือบริการดีเลยตรงนี้
แล้ วมาดูตัวรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะที่โตออโต้คาร์เนี่ย
ก็ โอเคเลยค่ะพี่ ใช่ในส่วนนี้สวยค่ะ
รถสวย แล้วก็ดูพวกเซลล์ดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีมากเลยค่ะพี่
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะให้น้องบีมร่วมประเมินกับทางโตออโต้คาร์นะคะ ว่าเซลล์ยุเป็นมาตรฐานของโตออโต้คาร์หรือไม่ เดี๋ยวพี่จะนับ1ถึง3ถ้าเซลล์ยุเป็นมาตรฐานก็เซลล์ยุโตออโต้คาร์สุดยอดนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเซลล์ยุและโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่น้องบีมวางใจหรือไม่นะคะเหมียวจะนับแล้วนะคะ นับ1ค่ะ นับ2ค่ะ นับ3ค่ะ เซลล์ยุโตออโต้คาร์สุดยอดค่ะ
ค่ะยอดค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ก็เป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะ
ค่ะ
รับรถคันนี้ไปก็ไว้ขับขี่ปลอดภัยไปไหนก็ได้เงินไปไหนก็ได้ทองนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ